สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมของฝากจากไทย น้องเขาไปไทยแลนด์มานะคะ ไปเมืองไทยมานะคะ ก็เลยซื้อของมาฝาก ก็ขอขอบคุณน้องนีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าน้องนีซื้ออะไรมาฝากนะคะ น้องที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะชิ้นแรกนะคะ ก็มะละกอได้กินมะละกอแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ไปร้านไทยหรือว่าไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ไม่ได้กินมะละกอนะคะ กินแต่ตำแครอทแล้วก็ตำแตงนะคะ ตอนนี้มีมะละกอแล้วขอบคุณนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ พริกจากไทยนะคะ พริกจากไทยแลนด์เลยนะคะเนี่ย แล้วก็ปลาร้านะคะ ปลาร้าปรุงรสส้มตำนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้ก็คือพริกแห้งนะคะ พริกแห้ง แล้วเราก็ได้ แล้วก็นี่กุนเชียงนะคะ น้องเขาแบ่งให้ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ให้ทายซิว่าอะไร อันนี้คือปลาร้าสับที่สุกแล้วนะคะ น่ากินไหม ของที่ได้มานะคะ วันนี้นะคะ ที่น้องเขาอุตส่าห์นะคะ ค้นข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้ขอบคุณมากค่ะน้องนีเอ้ย ขอบคุณหลายๆ thank you ทักซุมิแกดูสิ แค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วนะคะ ที่น้องยังคิดถึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะมะละกอค่ะมะละกอ มะละกอจากไทยดูความน่ารักของน้องนะคะ แกะข้วนมาให้ด้วยนะคะ รู้จักไหมคะข้วน <laughs> แกะก้านออกให้ด้วยนะคะ เด็ดก้านให้ด้วย น่ารักจริงๆเลย ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บแช่ในห้องฟรีซนะคะ ห้องฟรีซ ห้องฟรีซ ห้องฟรีซ
และก็ขอขอบคุณนะคะของฝากจากน้องนีซอนแฮมนะคะสวีเดน ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ให้ด้วย